เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่เรียกได้ว่าคลาสสิกย้อนยุคกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ ถ้าใครได้เคยเล่นเกม Contra หรือ Mario หรือพวก Rockman เนี่ยต้องร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าเป็นเกมตะลุยด่านแบบสไลด์ข้างไปเรื่อยๆแบบ 2.5 มิตินะครับ ซึ่งสร้างมาจากซีรีส์นักฆ่าในเงามืดของ Assassin's Creed นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะดำเนินเรื่องในลักษณะของ เมืองจีนย้อนยุคในช่วงศตวรรษที่ 16 ครับ โดยที่ตัวละครเอกเนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงที่ชื่อว่าเฉาจุนเอ๊ะหรือเฉาจุนเนี่ยแหละครับ คือซึ่งเธอเนี่ยก็เคยได้ปรากฏมาแล้วในภาพยนตร์แอนิเมชันของ Assassin's Creed Amber นะครับซึ่งในตัวเกมเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆที่มีอยู่จริงในโลก อย่างเช่นกำแพงเมืองจีนท่าเรือมาเก๊า พระราชวังต้องห้ามนะครับ ซึ่งเฉาจุนเนี่ยจะพกอาวุธหลากหลายแบบพวกกริชพวกมีดที่ซ่อนในรองเท้าลูกดอกต่างๆเพื่อฆ่าศัตรูนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องในเกม Assassin's Creed Chronicles China ที่เรากำลังเล่นเนี่ยคือมันจะเกี่ยวข้องกับการแก้แค้นหลังจากที่จุนเนี่ยไปฝึกวิชากับเอลิโซครับ Legendary เอลิโซคือตัวละครใน Assassin's Creed ภาค 2 เนี่ยมายังบ้านเกิดเนี่ยเพื่อที่จะแก้แค้น คนที่ฆ่าเพื่อนของเธอไปนะครับ ซึ่งเห็นเขาว่าเป็นนักฆ่าที่มากับเธอนั่นเอง เกมนี้นะครับจะเป็นหนึ่งใน 3 เกมจากซีรีส์ของ Assassin's Creed Chronicles นะครับ คือหลังจากจบภาค China ที่เป็นภาคจีนเนี่ยก็จะมีภาคของรัสเซีย ช่วงของปฏิวัติเดือนตุลาคมแดงนะครับ แล้วก็อินเดียเป็นฉากที่อยู่ในอาณาจักรของซิกนะครับ ซึ่งทั้งสองภาคก็ยังไม่มีกำหนดวางฉายไป เอาละครับหลังจากโม้กันมาพอสมควรแล้วตอนนี้เรามาลุยเกมกันเลยดีกว่านะครับ ประเทศจีนปี 1526 เรื่องเกิดขึ้นหลังจากที่จางหยองอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ หัวหน้ากลุ่มกบฏเนี่ย ที่รู้จักกัน อย่างดีเรียกว่าไทเกอร์พี่เสือใหญ่โอเค เดี๋ยวเขาเนี่ยเรียกพี่เสือใหญ่นะได้จัดการกลุ่มนักฆ่าผู้สวมหมวกฮูดนะครับ ที่เป็นน่าจะเข้าใจว่าเป็นพวกกลุ่ม assassin ที่เป็นเพื่อนของ ชาวจุนนะครับ พวกไทเกอร์เนี่ยเป็นกลุ่มนักรบของประเทศ จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรดีอะสมุทรกลาโหมแล้วกันเนาะ พวกกลุ่มนักรบเนี่ยแหละพวกนี้จะเป็นพวกที่เป็นผู้ชักใยจักรพรรดิในเงามืดของประเทศแล้วกัน แล้วชาวจุนเนี่ย ผู้ที่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตไม่กี่คนก็ได้กลับมายังบ้านเกิดอีกครั้งเนี่ยตามคำสั่งของหวางยางหมิง ผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าของเขานะหัวหน้ากลุ่มนักฆ่า ก็จะมีแผนที่จะตาม ล่ากลุ่มพี่เสือใหญ่ พวกนั้นแหละ แล้วก็ปลดปล่อยประเทศ จีนให้เป็นอิสรภาพนะครับ เรื่องบอกว่าพวกเขาได้กลับมายังบ้านเกิดที่ชื่อว่าไหมใจฉันโอ้ผมนี่มีปัญหาเรื่องการอ่าน ภาษาจีนอย่างมากเลย กลับมาในเพื่อตามล่าเก่าเฟิ่งนางจึงถูกยอมที่จะถูกจับเข้าไปในตัวคุก แล้วใช้วัตถุลึกลับโบราณที่เรียกว่า Precursor Artifact นะครับ ได้มาจาก SEO ทำให้พวกนักรบพวกนั้นก็อยากรู้ว่าคำตอบคืออะไร ก็เลยเป็นเรื่องราวของ part หนึ่งที่กำลังจะเล่นนี้นะครับ
The box is empty, or should I say,
กล่องนี้มันว่างเปล่า
incomplete. Where is the rest of it?
อะไรมันอยู่ในนี้ล่ะ
We know who you are.
พวกเรารู้ว่า เธอเป็นใคร
We know who you were.
มาจาก ไหน
Come far for someone who was merely once a concubine.
และต้องมาเพื่อใครสักคนใช่ไหม
I will ask you again, assassin.
ฉันจะถามอีกครั้งหนึ่ง กล่องนี้คืออะไร
What is this box?
มันมาจากไหน
Where did it come from, and what is its purpose?
แล้วมันคือ แล้วมันต้องการอะไร
Why continue to resist us?
ทำไมต้องมาต่อต้าน
Look around you.
ล่ะ
No one is coming.
ลองดูรอบๆตัวหน่อย สิ
We wiped out your order.
เราจัดการไปหมด แล้วไม่มีใครหลบรอดจากที่นี่ได้หรอก
There is no escaping from here.
Why would I want to escape?
แล้วทำไมต้องหลบล่ะ
I am exactly where I want to be.
ฉันจะทำอะไรก็อยากทำเอง
Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk.
ปัก หมาย่องเฉิน เพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย
Let him.
เดี๋ยวจะตอบ เอง
No wonder your kind fell so far.
My kind isn't done yet.
มีตัวละครคนใหม่หมา ชางหยางโอ้ เอาละครับภารกิจแรกก็คือ หลบหนีออกจากไหมจ้านฉัน กอตอสนะครับเข้าใจว่าชื่อคุกที่ดีนะ หลังจากที่หล่อนได้ยอมให้จับตัวนะครับเพื่อที่จะเข้าใกล้กับก้าวเฟิง คนในกลุ่มของพี่เสือใหญ่ในนางจึงต้องหลบหนีออกจากกรงนี้และรวบรวมอาวุธกลับคืนมา ทำให้การตามล่ากาเฟิงก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับอันนี้คือภารกิจแรก แต่มีภารกิจลับนิดหนึ่งก็คือช่วยเหลือฮองลี่เหวยที่เป็น นักฆ่าสายข่าวนะครับ โอเคไปกันเลย
Time to get out of this cage.
ออกจากตรงนี้ได้ละ นี่บอกของแกนจะเป็นลักษณะของ 2.5 มิตินะครับวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างที่บอกกันตอนแรกเนาะ ให้กดบนเพิ่มสปินเอาชิปสปินเอาโอเค ไปเลย กด control เพื่อก้ม เจอกาสองคน ไงต่อ กระโดด อ้าวมีคนลมดีครับ
嗯，是谁？
นั่นใคร
站在那里别动！拜托不要！
อยู่เฉยๆย่า เสือกโอ้โห ยังโหดอ่ะ ไอ้คุกนี่โหดสัตว์อ่ะ
我等等就把狗放出来咬人。
จะปล่อยศพนี้เอามาให้หมาไปกินสัก ค่อยให้หมาไปกินเอาโอเค แล้วไง อะไรวิ่งวิ่ง กระโดดได้ไหมเนี่ย กดขึ้นก็หมุน ของล้อ ไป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 เจอคุกเจอคุกเจอคุก
怎么回事啊？
กดกระโดดไปข้างหน้าอ๋อโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค ไปกันต่อ ไฟลบดัส Rescue Assassin โอเคไป แล้วมันอยู่ไหนนะ Assassin ที่ว่า ไปกันเรื่อยครับพี่ คิดถึงเกม Prince of Persia เลยเมื่อก่อนเคยเล่นคาจะลักษณะคล้ายๆวิ่งซ่อนหลบไปหลบไปแล้วก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆสไลด์เป็นสไลด์สกอร์อย่างเงี้ย ตัวฉากทำได้ดีเหมือนกันนะเป็นรูปแบบของ คุกใต้ดินนะ กลุ่มโจรพี่เสือใหญ่ เรียกอย่างน่ารักเลยดีเป็นแมวเรียกแมวใหญ่ ต่อไปต่ออะไรนะกด W เฮ้ย ก็ ให้ลงเป็นนักฆ่าจริง ซ่อนตัวในเงามืดไปต่อครับ คือตลอดทางเนี่ยถ้าเราเล่นในรูปแบบของ Assassin เนี่ย ถ้าเราสามารถ วิ่งผ่านมาโดยที่ไม่ฆ่าใครอ่ะจะได้แต้มเยอะมากๆ จะอยู่ใกล้ไม่งั้นกาจะรู้ตัวโอเค ตรงนี้ก็จะมีไอคอนที่เป็นรูปตาอยู่ ถ้ามีรูปตาเนี่ยหมายความว่ามันหันหลังได้ ไปต่อครับ จำอ๋อ มีการ์ดอยู่ข้างบน ได้ไปไงวะเนี่ย ให้ใช้นกหวีดเพื่อดึงความสนใจออกมา อ๋อ โอเค โดยการกด F ปึ๊บ เลื่อนเมาส์ปุ๊บ แล้วกด G ปึ๊บ โอเค ไป ไปต่อ เจี๊ยอย่างเทพเฮ้ย เดี๋ยวเนี่ย ให้จัดการสังหาร ปึก อย่างโหด เกมนี้18 บวกนะครับ ใครอายุไม่ถึงใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะครับ ถามผู้ปกครองก่อนก็ดี กด C เพื่อเก็บศพแล้วยังไงต่อ โยนศพไปซ่อน ไอ้เหี้ยโคตรโหดอะ ที่ไปยังไงเนี่ย ให้ใช้นกหวีดอีกครั้งหนึ่งที่สัญญาณแรง ปึ๊ก อย่างนี้เหรอ
怎么回事？
อ่ะ โอเค เยี่ยม ได้อะไรนี่ ลบดักส์
Good to have you back, my friend.
มีดสั้นนะ มีดบิน ไปต่อครับ อู้ ให้จัดการจากด้านล่าง ปากเรียบร้อย เก็บศพ โย ในการลอบฆ่าทาร์เก็ต จนเขาอ่านไม่ทันเลย เราก็อย่าไปฆ่ามันเยอะแล้วกัน หรือเปล่า ไปต่อครับ ให้ลอบฆ่าจากที่มืด จัดไป อ๋อ ถ้าลอบฆ่าจากที่มืด มันจะซ่อนศพให้อัตโนมัติ โอเค ไปกันต่อครับ โอ้ มีน้ำตกแถวนี้ด้วย เยี่ยมเลย กด V เพื่อใช้ Eagle Eye เพื่อดูพฤติกรรมของ พวกนี้ จะสู่เส้นทางของ โอกาส อ๋อ จะเดินถึงเส้นสีส้ม ที่แสงโอเค ไปกันต่อกัน กดสีปอยปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว เยี่ยม ไปกันต่อครับ ให้ใช้ระเบิดไฟ Firecracker นะ to stun guard โดยการ press 3 3 3 ปุ๊บ แล้วต่อ เสร็จแล้วกด F ปุ๊บ เลื่อนเมาส์ปุ๊บ โอเค ก็ G ปล่อย โอเค ไปเลย อ๋อเริ่มมีทาง โอเค ไปกันต่อครับ
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
ถ้าเจออะไรก็เรียกด้วยนะ
我会罩你，
ระวังหลังให้ด้วย
你也别忘了罩我。
นะ ดูหลังเราลุกดูหลัง โอเค ให้กระโดดกระทางนี้ดิ
随时保持警戒。
ไหนมันดูหลังไม่ดูเลย
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
ให้กระโดดไปตรงข้ามปุ๊บ
我会罩你，你也别忘了罩我。
ไหนวะมีอะไรปะไม่มีไปต่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบไปรีบไปรีบไป โอ้เสียว ไปแล้วครับมันไม่รู้ตัวมันไม่รู้ตัว เรียบร้อย ผ่านชิวๆ
Got it.
ได้อะไรเอากระสุนระเบิดแต่ นี่อะไรวะเนี่ย มีกา3ตัวมีรางฟ้า1อัน
A little distraction could help me here.
ต้องหาอะไร รบกวนก่อน ถ้าจะดีแน่ๆเลยโอเค เดี๋ยวนะ ใช้อะไรดีวะระเบิดแล้วกัน ลอยเข้าไปก่อน ตอนนี้แหละ เสียวเว้ย
别再靠近了。
รีบไปเลยเอ้ยเอ้ยไปดิไปดิเอ้ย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 โอ้โหอย่ามุกดิครับ เกือบไม่มุกแล้วเกือบเป็นศพ นานแล้วได้ดาบแล้ว
My revenge can begin.
ได้เวลาตามล่าก้าวเฟิงแล้วครับ อะไรเนี่ย
Time to test your sword skills.
โอ้เข้าสู่ฉาก
Prepare to defend yourself.
ซ้อม ฉาก โอ้คิดถึงบีทเลย เริ่มมาด้วยกันกดบล็อกไปข้างหน้า โอเค
Remember to look for signs your opponent is about to strike.
ให้คู่ต่อสู้ก่อน แล้วก็กันได้ครับ
Yes, that's it.
อย่างนั้นแหละ โอเค ทำไงต่อ เดี๋ยวนะยังไงอีกที โอ เค
This time when you block, perform a rollover.
หลังจากให้บล็อกก็หมุนตัว ด้วยการกดกระโดด โอเค
Perfect.
ยอดเยี่ยม
This tactic is also good to escape from
โอเคเทคนิคนี้สำหรับเอาไว้หนีจากต่อสู้จากการต่อสู้
Attack this enemy. Show me how you strike with your sword.
โอเค ตอนนี้ลองฝึกใช้วิชาดาบ ปุ๊บ ปุ๊บ ว้าว อีกแล้วครับท่าน โดนแล้ว โดนแล้ว อ้าว อะไรเนี่ย ใจครับพี่ ใจครับพี่
Good. Standard attacks are quick, but they deal little damage.
กว่าจะได้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
Strike the enemy harder than that.
ให้ใช้ท่าอีกท่าหนึ่งปึ๊บอ๋อ เพลงดาบเซฟล่องนภา
Excellent.
เยี่ยม เยี่ยม
Heavy attacks deal more damage.
อ๋อท่านี้จะตีแรงขึ้น
See? The enemy is now weakened. Finish him.
ฟินิทิม
Good. Keep going.
โอเค ลองอีกที ตีไม่โดนเลยล่ะ อ๋อ ต้องใช้ท่านี้ อ๋อ อ๋อ เข็ดเข็ดเข็ดด้านหลัง บล็อกหนึ่งที สับ สับ บล็อกอีกที สับ อะไรไหนตี สับ สับ อะไร อะไร อะไร
Well done, Shao Jun.
ยอดเยี่ยมมากชาวจุน
Training is complete for now.
การฝึกของนายของเธอสำเร็จแล้ว โอเคครับ ไปกันต่อกันเลยดีกว่า จากข้างหน้าก็จะเจอทางอะไรเนี่ย อ๋อ หมุน หลังจากที่หมุนเสร็จให้สปรินต์ไปข้างหน้า อ๋อ โอเค ไป เอาไปดีครับ ไปดี ไปกันเลย ไปเลย ไปเลย ฟืบ เฟี้ยวเหลือเกิน ไปต่อละ โอ้โห นี่มันคุก
我跟你说了，我根本不知道什么资格。
ฉันบอกเถอะฉันบอกได้แล้วฉันไม่รู้อะไรสักอย่างกับ assassin อ๋อ อันนี้คนที่ต้องช่วยหรือเปล่า ของลี่เหวย อ๋อ นั่นไง ใช่ ใช่ ปึ๊บ อ้าว เกือบตกเฉยเลย ฮึบ อ้าว อะไรเนี่ย โดดดีครับพี่ อ๋อ กระจอก ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง อึ๊บ ฟึบ อย่างเทพ ถ้ำไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ อึ๊บ ชุบ คนนี้เปล่า เอาเฮ้ย ไปยังไง โอเค
Stay here. I'll get the key and get you out.
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันเอากุญแจมาเอง โอเค กด V อ๋อ เช็ค direction เขาต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย เชือด เรียบร้อย อ๋อ กดล่างตรงนี้ อะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิด
Got it.
โอเค โอเค กระโดดเลยครับ อ้าว ไม่กระโดดงานเข้าเลย โอ้โห หวาดเสียวเหลือเกิน
别再靠近了。
แล้วไงต่อเนี่ย อ๋อต้องรอมันหันไป อีกทีอีกทีอีกที หันไปแล้วพี่อ๋อโอเค เฮ้ยเอ้ย จังหวะนี้ ดูทีหนึ่ง อ๋อต้องไปฆ่าถึงสุดทาง ก่อน โอเคอีกทีหนึ่ง ฆ่ามันทั้งสองตัวเลยไหมเนี่ย เหมือนหัวหน้ามันถือหน้าไม้ด้วย ฆ่านี่นั้น เก็บศพเก็บศพเก็บศพ โอ้ดิครับเพื่อนมันตายข้างๆเนี่ยไม่รู้ตัวเลย ได้ หันไปหันไป ตายนายแล้ว เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวนะต้องเก็บศพด้วยไหมเนี่ย เก็บดีกว่าอันตราย โอเค รีเทิร์นไปหาของลี่เหวย กดดี อ้าวเฮ้ย เอาหายไปเนี่ย
Here is the key. Escape when you can.
祝福你，刺客。
เอาขอบคุณมากท่านนะคะ โอเคทำไมออกมาล่ะ เอามาดิโอเคนี่คือเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็ ไปต่อ ต่อไปตามหาก้าเฟิงก้าเฟิงไอคนเมื่อกี้ปะวะ อ้าวเฮียเขินเบยไอ้ที่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไวจังวะ มาเจอแล้ว ในเวลาใช้วิชาขั้นเทพเมื่อกี้แล้วสินะ
Your men did not capture me, Gao I allowed myself to be caught.
เอ้า ตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
I was exactly where I wanted to be.
ฉันบอกแล้วฉันจะทำอะไรที่ ต้องการก็ได้
Close enough to kill you.
อย่างเช่นฆ่าแกไง
Where is the box you took from me?
แล้วกล่องที่แกเอาไปอยู่ที่ไหน
Far from your reach by now,
มาอยู่ที่นี่หรอกแอสซิน
assassin.
One of your tiger brothers must have it. No matter.
หนึ่งใน กลุ่มพี่เสือใหญ่
I will find which one and retrieve it from his still warm corpse.
ต้องมีมันแน่นอน ฉันจะหามันเจอ แต่เอามันคืนมาให้ ได้
Do you even know what the box
แต่แกรู้เหรอว่ากล่อง
is?
มันอยู่ที่ไหน
I know it belongs to the Brotherhood.
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
How naive. Thinking you can retrieve the box. Thinking that killing me
คิดหรือว่าถ้า
will achieve
แกได้กล่อง แกฆ่าฉัน แกทำอะไร สำเร็จ
Killing just one of you will not give me the vengeance I seek.
การฆ่าแก มันไม่ใช่สิ่งที่ฉัน ต้องการ
You are the first of the tigers to fall,
การรังแกที่ฉันต้องการนะ
but you will not be the last.
มันยังมีอีกเยอะ โอเคครับเริ่มจบ part แรกกันแล้ว จบ part หนึ่งไปได้ด้วยดีนะครับ ด้วย Go Shadow Assassin 1 อันสุดท้ายนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมานะครับ ใครชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค หลังจากนี้ก็เจอกัน part 2นะครับ ขอบคุณมากครับ